ฮิโรชิ รีบมาเร็วลูก
เฮ้ย วุ่นวายจัง
หัดมาทักทายเพื่อนบ้านเขาบ้างสิ จะว่าไปที่นี่ดีจังเลย ทั้งเขียวขจีอากาศก็สดชื่น
นี่แม่ ทำไมบ้านทางขวามันแปลกๆจังเลยอ่ะ
ทำไมเหรอ
ก็มีหน้าต่างแค่บานเดียวเองอ่ะ เมื่อกี้ก็ไปดูอีกฝั่งก็มีแค่ตรงนั้นนะ
ไม่เอานะฮิโรชิ อย่าไปยุ่งบ้านคนอื่นเขาสิ ไม่อยู่บ้านมั้ง
ใครคะ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ พวกเราเพิ่งย้ายมาบ้านข้างๆซาคากุจิค่ะ กะว่าจะมาทักทายซะหน่อย จากนี้ไปก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ นี่ของฝากเล็กๆน้อยๆ
แหมเกรงใจจัง
จะว่าไปคุณนายคะ คุณนุมาเกะบ้านข้างๆ เขาทำงานช่วงกลางวันเหรอคะ
นั่นสินะ บ้านนั้นล็อกกุญแจประจำเลย แต่ตอนกลางคืนก็เห็นเงาอยู่ที่ชั้นสองบ้าง น่าจะมีคนอยู่แหละนะ แต่ไม่เคยเห็นเขาออกมาข้างนอกเลย
เห็นลือกันว่ามีหญิงวัยกลางคนอยู่ที่นั่นนะ ดูแปลกๆดีนะคะ คงจะมีเหตุจำเป็นที่ต้องหลีกหนีหน้าผู้คน
อ๋อ และสุดท้ายก็ไม่ได้เห็นหน้าของเขาจริงๆงั้นเหรอเนี่ยฮะ
กดกริ่งไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่มีใครออกมาเลย บางที
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วเหรอ
ผมอยากรีบไปจัดห้องเร็วๆเนี่ย อยู่ใกล้กับหน้าต่างห้องข้างๆเลยอะ ไม่ชอบใจเลยฮะ
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
อืม
พ่อหนุ่มจ๊ะ
เออ
สวัสดีจ้ะหลับอยู่หรือเปล่า สบายดีไหมเอ่ย
อะไรเนี่ย
หนุ่มน้อย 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 บ้านใหม่ที่ย้ายมาสบายดีไหม พ่อหนุ่ม อยู่กินสบายดีใช่ไหม พ่อหนุ่ม แวะมาเที่ยวบ้านป้าหน่อยสิหนู ป้าไม่ได้ล็อกประตู ป้ารอหนูอยู่เลยจ้า
เมื่อกี้นี่มันใครอ่ะ
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
อะ
สบายดีไหมเอ่ย รับอยู่เหรอจ๊ะ
เอ้ย
ขอป้าดูหน้าหนูหน่อยสิเมื่อกลางวันก็ไม่มาหาเลย ป้าอุตส่าห์เตรียมขนมไว้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวป้าไปหาแทนก็ได้จ้ะ กำลังจะไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
เลิกล้อเล่นสักทีได้ไหม อ๋อ
เดี๋ยวป้าส่งราวตากผ้าไปให้นะ พอถึงแล้วจับให้แน่นๆด้วยนะ เดี๋ยวป้าจะใช้ไอ้นี่ข้ามไปเอง
เออ เออ อย่ามาล้อเล่นนะเว้ย
เออ เออ
พ่อแม่ ตื่นเร็ว
อะไรกันไม่เห็นมีใครเลยนี่นาย
ราวตากผ้าก็ไม่เห็นมี
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นคุณป้าพิลึกจริงๆนะแล้วก็ส่งราวตากผ้าให้ผมจับด้วย
ฮิโรชิแกแค่ฝันไปเองนั่นแหละนะ
ก็บอกว่าไม่ได้ฝันยังไงล่ะครับ
พ่อหนุ่ม นี่พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจ๋า ตื่นอยู่หรือเปล่า วันนี้สบายดีไหม
ชิเวได้
พ่อหนุ่มหลับอยู่เหรอจ๊ะ มาให้ป้าเห็นหน้าหน่อยสิ รออีกเดี๋ยวเดียวป้าจะไปถึงแล้วนะ พ่อหนุ่มอีกนิดเดียวมือป้าจะเอื้อมไปถึงแล้วนะ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็จะเคาะบานหน้าต่างได้แล้วพอป้าเคาะแล้วช่วยเปิดหน้าต่างให้ด้วยนะ ไกลจังป้าเอื้อมไม่ถึงเลย แต่ช่วยรออีกนิดหนึ่งไม่นานหรอกจ้ะ อีกแค่เดี๋ยวเดียว